ถ้าหากคุณกำลังหาวิธีพัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่ฉลาดขึ้น เพื่อให้สามารถใช้ชีวิตทั่วไป ใช้ชีวิตในการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็มีประสิทธิผล แล้วก็คุณจะต้องรู้ก่อนว่าคุณจะพัฒนาตัวคุณได้ ไม่มีใครอื่นใดนอกจากตัวคุณเอง คุณต้องเริ่มอย่างเป็นธรรมชาติ เป็นการฝึกฝนที่ตั้งใจ มีความพยายาม เหนือสิ่งอื่นใดคืออย่ากดดันตัวเองนะคะ การเปลี่ยนแปลงมันต้องใช้เวลาพอสมควร ส่วนขั้นตอน เจ็ด อย่างที่จะมาแนะนำมาพูดคุยวันนี้ทำได้ทุกวัน เอาไปพัฒนาตัวเองกันจะได้ฉลาดขึ้นนะคะ ข้อแรก สร้างนิสัยจากการอ่าน เพราะการอ่านหนังสือมีประโยชน์อย่างที่รู้กัน คนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่แล้วจะเป็นนักอ่าน เพราะเนื้อหาในหนังสือที่เขาอ่านทำให้เขาฉลาดขึ้น แต่กระบวนการอ่านก็มีผลทำให้เขาจดจ่ออยู่กับหนังสือได้คิดได้วิเคราะห์ทบทวน แล้วก็การจดจ่ออยู่กับหน้าหนังสือเป็นเวลานานๆ เท่ากับว่าคุณกำลังฝึกสมองให้จดจ่ออยู่กับสิ่งที่ซับซ้อนได้ดีขึ้น โดยการสร้างนิสัยการรักการอ่านให้ตัวคุณเองนั้นอยู่ที่ใจล้วนๆแล้วค่ะ ลองฝึกดู ข้อที่สอง ติดตามความคิดตนเอง นี่เป็นนิสัยที่พวกนักเขียนหรือคนที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ทำอยู่ตลอดเวลา เพราะตอนไอเดียบรรเจิดสามารถมาหาคุณได้ทุกเมื่อ ไม่ว่าคุณจะกำลังอาบน้ำ กินข้าว นั่งห้องน้ำ เล่นอินเทอร์เน็ต หรือช่วงเวลาอื่นๆ อาจจะมีความคิดทุกอย่างที่แวบขึ้นมาในช่วงหนึ่งนะ เราต้องรีบจดทันที เพราะบางทีเรื่องสัพเพเหระที่คุณคิดไว้เวลานั้นๆอาจจะกลายเป็นไอเดียสุดเจ๋งภายหลังก็ได้ ข้อที่สาม ทบทวนสิ่งที่ได้เรียนรู้ในแต่ละวัน เมื่อชีวิตมีเรื่องให้จำมากมาย สมองของเรามักจะทำตรงข้าม คือไม่จำ แล้วเราก็มีแนวโน้มที่จะลืมสิ่งต่างๆได้เร็วกว่าเดิมขึ้นอีก เมื่อมีความคิดใหม่ๆเกิดขึ้นในหัว ข้อมูลที่เพิ่งได้เรียนรู้มาเมื่อครู่ก็จะหายไปอย่างง่ายดาย ก็นี่เป็นเหตุผลที่ทำให้คนลืมง่าย เพราะฉะนั้นมันจะไร้ประโยชน์มากเวลาที่คุณนั่งประชุมนั่งเรียนหรือนั่งอ่านอะไรทั้งวัน แต่ท้ายสุดก็จำมันไม่ได้ แต่คุณสามารถเรียกความจำนั้นกลับคืนมาโดยการทบทวน ใช้เวลาอย่างน้อย ยี่สิบ นาทีเพื่อทบทวนสิ่งที่ได้เรียนรู้ในทุกวัน ฝึกฝนนิสัยคนอื่นๆมักจะมองว่าคุณฉลาดเมื่อคุณจำสิ่งต่างๆได้ทุกอย่าง ข้อสี่ การจัดสรรเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอย่างคุ้มค่าและชาญฉลาดโดยการเขียนเป้าหมายประจำวันของคุณลงบนกระดาษ ทำตามแผนนั้น จัดลำดับความสำคัญของสิ่งต่างๆที่ทำ เขียนรายการสิ่งที่ต้องทำทุกวัน ทำให้เป็นนิสัยในตอนเช้าหรือก่อนเข้านอน เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ นี่เป็นข้อห้านะ เมื่อคุณมีกิจกรรมบางอย่างที่ต้องตั้งตารอ คุณจะใช้เวลาว่างได้อย่างชาญฉลาดมากขึ้น เช่น การลงคอร์สเรียนรู้ทักษะใหม่ๆที่คุณสนใจจริงๆนะ คุณก็จะเริ่มรอเวลาอย่างใจจดใจจ่อว่าเมื่อไหร่จะถึงเวลาเรียน ระหว่างที่รอคุณก็จะใช้เวลาว่างทบทวนสิ่งที่ได้เรียนมา มันตื่นเต้นที่จะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เช่นเรียนภาษาใหม่ๆ ดนตรี ถ่ายภาพ ทำอาหาร จากนั้นลองหาคอร์สโรงเรียนจะช่วยให้คุณใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ คุ้มค่าและได้ทักษะความรู้ใหม่ๆติดตัวมา ทำให้คุณดูฉลาดขึ้นด้วย ไปดูข้อที่หกนะคะ ทำกิจกรรมให้หลากหลายขึ้น ไม่จำเป็นต้องทำอะไรที่ซ้ำซากจำเจวนแต่เรื่องเดิมๆ เป็นใครใครก็เบื่อด้วยกันทั้งนั้นน่ะ ซึ่งความรู้สึกเบื่อก็เป็นภัยต่อสมองนะ เป็นภัยต่อสุขภาพจิต มันทำให้คุณไม่สดชื่น ไม่เฟรช หดหู่ เครียด อารมณ์ไม่ดี หงุดหงิด จนไม่อยากจะสุงสิงกับใคร จนในที่สุดสมองของคุณจะทำงานช้าลง ซึ่งผลลัพธ์ที่ตามมาต่อจากนี้ย่อมไม่ดีแน่นอนนะ ดังนั้นกิจกรรมใหม่ๆที่คุณไม่เคยทำมาลองทำดูบ้าง จะจัดเป็นตารางทำเป็นประจำวันให้กับตัวเอง ให้ทำกิจกรรมนั้นได้หลากหลาย ข้อสุดท้ายที่ต้องทำและก็จำเป็นจริงๆนะ การออกกำลังกาย อย่างน้อย สามสิบ นาทีต่อวันไม่เพียงแค่ทำให้คุณสุขภาพดี รูปร่างดีเท่านั้นนะ แต่ยังทำให้คุณฉลาดขึ้นด้วย เพราะช่วงเวลาครึ่งชั่วโมงที่คุณออกกำลังกายจะช่วยปรับปรุงหลอดเลือดของคุณให้ดีขึ้น ส่งผลให้เลือดและออกซิเจนออกมาลำเลียงไปเลี้ยงสมองได้ดีขึ้น ที่สำคัญ ระหว่างที่คุณออกกำลังกายเป็นช่วงที่คุณใช้สติสมาธิอยู่กับตัวเองตลอดเวลา ในการควบคุมการหายใจอัตราการเต้นของหัวใจช่วยพัฒนาคุณภาพของสติปัญญาได้อีกทางหนึ่ง ยิ่งคุณเริ่มต้นวันด้วยการใช้พลังงานมากเท่าไหร่คุณก็จะได้ประสิทธิภาพที่มากขึ้นเท่านั้นเมื่อรู้กันแล้วอยากเก่งอยากฉลาดต้องรีบทำทันทีเลยค่ะ
อะ
เจ็ดอย่างออกกำลังกายลำดับแรกเลยไป